DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำที่รัดผมกันนะคะ เป็นอันนี้นะคะ จริงๆก็คือจะเป็นสร้อยข้อมือก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมารัดผมแล้วมันจะกำลังดีมากๆเลย คือมันจะไม่รัดจนเกินไปจนเราปวดหัวนะคะ เวลามันดึงผมเราเนอะแล้วก็จะไม่ดึงผมเราด้วย อย่างอันนี้มันเล็กไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันแน่นอย่างเนี้ย เวลารัดเนี่ยบางทีมันจะเจ็บนะคะ หรือว่าอันนี้อันใหญ่มันก็รัดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ โอเค อันนี้แนะนำเลยค่ะ เวลารัดผมออกมาแล้วมันก็สวยด้วย มันก็เหมือนกับจะมี texture อะไรแบบนี้นะคะ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งก็คือรางเครื่องมือ DIY Loom Board อันนี้นะคะ เราจะใช้แค่2เส้นเล็ก เพราะว่าเราจะทำจริงๆ เราจะใช้แค่4ช่องนี้เท่านั้นนะคะ 2 คือ utility hook ค่ะ 3 Pro hook ค่ะ 4 ซิลิโคนแบนนะคะ วันนี้จะขอใช้เป็นซิลิโคนในชุด Donut Shape Collection นะคะ โดยที่จะใช้เป็นสีโดนัทสีชมพู Shocking Pink นะคะ และโดนัทสี tie-dye ชมพูขาวค่ะ โอเค เราจะใช้แค่2สีนะคะ อย่าลืมนะคะ สัญลักษณ์ DIY Loom Bracelet Thailand ที่ถุงแบบนี้นะคะ ซิลิโคนของเราปลอดภัยไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มีสารประหลอดที่จะเป็นอันตรายที่สำคัญ ไม่เปื่อยค่ะ โดนน้ำโดนแดด โดนฝน โดนน้ำทะเลยังไงก็ไม่เปื่อย สุดท้ายคือ Limited Clip นะคะ ขอใช้เป็นสีชมพูนะคะ จะได้เข้ากันเนาะ ตัวอย่างที่ทำมันสีมันทึมเนาะ โอเค แล้วก็ทำสีหวานๆบ้างนะคะ เราจะเริ่มกันที่การหันรางแบบนี้นะคะ เป็นยูคว่ำแบบนี้ เราจะใช้แค่4พินนี้เท่านั้นนะคะ โอเค เริ่มที่สี tie-dye สีชมพูขาวก่อนนะคะ เส้นแรกเราใส่แบบนี้ก่อนนะคะ ขั้นแรกเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกี่ยวทีละมุมนะคะ ค่อยๆเกี่ยวทีละมุม ให้เขาเป็นแบบนี้ ดึงขึ้นมาแค่นี้ค่ะ แล้วก็พัน โอเค อันนี้ก็เช่นกันค่ะ อันแรกมันจะตึงนิดนึง มันจะต้องพันอยู่อันเดียว ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ โอเค ถัดไปก็จะเป็นสี tie-dye เหมือนเดิมนะคะ สี tie-dye ธรรมดาเลยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่เป็นสี่เหลี่ยมทำแบบธรรมดาแบบนี้ตลอดนะคะ แล้วก็เริ่มควักค่ะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ โอเค ก็คือเราจะใส่ tie-dye ก่อนนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเสร็จควักเส้นล่างสุดขึ้นมา เมื่อควักเส้นล่างสุดขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะใส่สีชมพูค่ะ ใส่สีชมพูที่4อันนี้เลยนะคะ โดยที่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ พันสองรอบที่พินแบบนี้นะคะ ทุกอันนะคะ ทุกพินเลยค่ะ พันธรรมดาเลยค่ะ 2รอบแบบนี้ ให้ครบ4พินนะคะ โอเค เมื่อครบแล้วก็กดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ tie dye เป็นสี่เหลี่ยม สังเกตว่าสีชมพูนะคะเราจะพัน2รอบที่พินส่วนตัว tie dye เวลาเราใส่เราจะใส่เป็นสี่เหลี่ยมทุกครั้งนะคะโอเคทีนี้มาเริ่มควักค่ะ เราจะควักที่ เราจะไม่ควักที่ด้านในแบบนี้ทั้งหมดนะคะคือเราจะควักเส้นล่างสุดนี่แหละค่ะ แต่ว่า เราจะไม่ได้ควักทั้งหมดอย่างนี้ เราจะต้องควักใต้เส้นบน ควานเข้ามาในสีชมพู นะคะเพื่อเอาเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ควานเข้าไปใต้เส้นบนสุด ควักเข้าไปข้างในสีชมพูแบบนี้แล้วก็เอาเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะโอเค ทุกอันนะคะ ด้านใน ใต้เส้นบนสุด ควักเข้าไปข้างในเส้นสีชมพู เอาเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะอันนี้เช่นกันนะคะ ด้านในเส้นบนด้านล่างเส้นบน ควักเข้าไปด้านในสีชมพู เพื่อเอาเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะโอเคทั้ง4พินเรียบร้อยแล้วทีนี้ เราก็เอาสีชมพูทั้ง2เส้นขึ้นมาค่ะของทุกอันนะคะ สีชมพูทั้ง2เส้นของทุกอัน ขึ้นมาด้านบน โอเคแค่นี้นะคะสเต็ปก็จะเป็นแบบนี้ตลอดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเริ่มจาก ก็จะเริ่มจากใส่ tie dye เป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ step ที่1เป็นสี่เหลี่ยมเสร็จ ควัก tie dye เส้นล่างขึ้นมาให้หมดค่ะ step ที่2นะคะควักเส้นล่างสุดขึ้นมา แล้วก็กดลงไปนะคะ step ที่3ใส่สีชมพู พัน2รอบ ที่พินทุกพิน โอเค ถัดไปก็ใส่ tie dye สีชมพูเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านบน นะคะโอเคควักค่ะเหมือนเดิมนะคะควักที่ ใต้เส้นบน ใส่เข้าไปข้างในสีชมพู เพื่อเอาเส้นล่างขึ้นมานะคะ ใต้เส้นบนสุดแบบนี้ ใต้เส้นบนสุดแบบนี้นะคะ ควักเข้าไปที่ด้านใน เพื่อเอาเส้นล่างขึ้นมาค่ะ ใต้เส้นบน ควักด้านในสีชมพู เพื่อเอาเส้นล่างสุดขึ้นมา ใต้เส้นบน ควักด้านในสีชมพู เพื่อเอาเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ ครบแล้วก็เอาสีชมพู2เส้นขึ้นไป เกี่ยวขึ้นไปค่ะ ก็จะจบสเต็ปนะคะ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ tie dye สี่เหลี่ยม ควักเส้นล่างสุดขึ้นไป ใส่สีชมพูทุกพินนะคะ อย่าลืมพันนะคะ พัน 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 โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ tie dye เป็นสี่เหลี่ยม ที่ด้านบน แล้วก็ควักนะคะ ควักที่ใต้เส้นที่1ใต้เส้นบนในเส้นสีชมพู เอาเส้นล่างขึ้นมา ใต้เส้นบน ควักเข้าไปข้างในสีชมพู เอาเส้นล่างขึ้นมา ใต้เส้นบน ควักเข้าไปในสีชมพู เพื่อเอาเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ แค่นี้เองค่ะ สเต็ปก็จะมีแค่นี้ เราก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ โอเค จะได้ลักษณะนี้ มันจะยังไม่เหมือนอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้มันจะแบะออก อันนี้มันจะยังไม่แบะ แล้วก็มาดึงเลยค่ะ เราก็ดึง2อันข้าง ออกมาแบบนี้ ก็แบะออกแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ 2อันด้านข้าง ออกมา ไล่ดึงไปนะคะ อันไหนที่มันดูว่ามันไม่สวย เราก็ใช้ตรงนี้แหละ เราจะใช้โปรฮุกช่วยนะคะ ขวานเข้าไปให้มันสวยนะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปจนสุดนะคะ เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบนสวยแล้วนะคะ แล้วก็ไล่ดึงไปจนสุด แล้วทีนี้ถ้าได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเราก็พอเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะเอายาวแค่ไหนนะคะ เมื่อกี้เราถึงสีชมพูแล้ว ทีนี้ก็ใส่จบที่ขั้นที่1ค่ะ สเต็ป1คือ เอา tie dye เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เกี่ยวล็อกขึ้นมาก่อนโอเค เมื่อล็อกเสร็จก็เอามารวมค่ะ เอาทุกพินมารวมไว้ที่พินนี้ค่ะ เอามารวมที่พินล่างซ้ายนะคะ โอเค รวมที่พินล่างซ้ายเสร็จก็เอา Limited Clip ล็อกได้เลย ล็อกแล้วก็ดึงออกมานะคะดึงออกมาแล้วก็มาล็อกกับอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงอันนี้ออกทั้งหมดกันนะคะ พอเราจัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่ Limited Clip กับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ล็อกค่ะ อันนี้แนะนำว่าจะต้องใช้ Limited Clip นะคะ เพราะว่ามันจะไม่เกี่ยวเส้นผมเราเลยเวลามัดนะคะ ถ้าเป็น S Clip หรือ C Clip เนี่ย เกี่ยวผมเราแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ใส่ข้อมือก็ได้นะคะ สมมุติว่าเช้าเราปล่อยผมเราใส่เป็นสร้อยข้อมือบ่ายเราร้อนเราอยากจะรัดผมเราก็แกะออกมารัดผมได้เลยนะคะ เป็น 2 in 1 นะคะ โอเคค่ะ ที่รัดผม Loom Band ค่ะ